ฤหัสเลยเด้นี่
ฝันดีครับบ่อาจารย์
ห้วยฝันดีแล้วงวดที่แล้ว อัน งวดที่ผ่านมาวันที่2อันเขาสร้างคฤหาสน์แต่บ่ได้นอนแหม เฮ็ดจังได๋มาออกคลิปก็พศจังค่อยได้นอนบ้านพศ ก็เลยมาคิดนี่ว่าเขาสร้างคฤหาสน์ให้กูนอนเด้อ <laughs> เพราะงวดที่แล้วมันบ่ได้นอนดิ แต่เฮาแตกบนแตกล่างเด้องวดที่แล้วครับ
ครับ
โอ้งวดนี้นอนเมื่อคืนนี่ว่าเป็นคักอยู่ครับ ว่าเป็นฝันดีคักอยู่ พอเมื่อคืนนอนโอ้นอนบ้านพศ พศแม่นวลเพิ่นให้นอนอยู่บ้านเด้อพ่อพี่น้อง FC สุคนก็เลยได้เสียงเพราะมันเป็น
ฝันดีติ
15ค่ำพอดีดิ
แม่นเมื่อคืนวันพระใหญ่
เมื่อคืน ครับเมื่อคืนวันพระใหญ่พอดีก็สวดมนต์ภาวนาแล้วก็นอนหลับเอาเด้อ คันแม่นหวยสิออกในนี่ ก็ขอให้ผู้ขาได้กินนั่นกินนี่ อธิษฐานจิต ครับสวดมนต์แล้วอธิษฐานจิต บาดนี้ ในความฝัน ในนิมิต แต่ว่าฝันที่แรก ฝันเห็นหลวงเว้ากับสาธุหลวงปู่พิบูล เพิ่นมายืน ครับเพิ่นมายืนอยู่ตรงหน้าเลย
ครับผม
แต่ว่าบ่ได้ก้มกราบเพิ่นนี่มีแต่ยกมือไหว้
ครับ
กราบนมัสการหลวงปู่พูดแล้ว
ครับ
ครับหลวงปู่พิบูลเนี่ย
โอ้อาจารย์
ถือไม้กันเท่า
ถือว่าฝันดีตัวนี้เนาะครับ
ครับ ห้วยฝันถึงภริยาเจ้าบ่ธรรมดาดิ
ครับ
คันที่เว้างวดนั้นเนี่ยได้ฝันงวดอันเฮาแตก06ก็แตกบนแตกล่าง ฝันเห็นนี่หลวงปู่สวง
ครับ
ได้กราบหลวงปู่สวง เพิ่นบอกว่า เทวดาเดินดินว่าซั่นหลวงปู่สวง ครับ หลวงปู่สวงก็06งวดนั้น แล้วก็ข้างล่าง เฮาอีกเห็นว่า
ครับ
หลวงปู่สวงข้างล่างเฮาก็7117เด้ ครับงวดนั้น ก็ถือว่าแตกบนแตกล่างบาดนี้ฝันเห็นหลวงปู่พิบูล แล้วก็เอาหวยไปเสี่ยงอีก
โอ้อาจารย์เมื่อคืนเนี่ยอาจารย์เอาหวยไปเสี่ยงน้ำบ่ครับ
ไปเสี่ยงครับไปเสี่ยงนำ
ครับ
สาธุเด้อเป็นบุญผู้ขา ผู้แปดศอกขันสีได้ ซอยคนทั้งโลกอีหลีนี่ในมื้อนี้ผู้ขาเอาหวยมาเสี่ยงอยู่ตรงนี้ เป็นมื้อวันพระนี่ ไก่ผู้ขานิมิตดีๆ บ่ว่าได้กินหรือได้ของ ครับก็สวดมนต์ภาวนาแล้ว ก็ เลยได้นิมิตก็เลยเฮ็ดนิมิตที่แรกก็คือหลวงปู่เพิ่นมาก่อน หลวงปู่พิบูลเพิ่นมาหาเลย
ครับในฝัน
มาได้ยกมือไหว้เพิ่นในความฝัน
ครับ ในความฝันนะครับ
ครับบาดนี้ต่อมา ฝันเห็น แม่ผู้หญิงคนหนึ่ง ครับมาฝันเห็นเพิ่น เคยฝันเห็นพี่ชายเพิ่น งวดนั้นฝันเห็นพี่ชายเพิ่นหวยออก519
ครับ
ครับฝันเห็นพี่ชายเพิ่น หวยออก519บัดนี้ฝันเห็น เล่าเป็นน้องสาวผู้ใหญ่บ้านเก่า ครับอยู่บ้านผมเลย ครับแม่หนูนี่อยู่บ้านผมคนบ้านผม
ครับ
ครับพองวดที่แล้วนี่ที่ว่า5665กับคนบ้านผม ฝันเห็นน่ะ ครับ งวด06กับฝันเห็น คนบ้านผมหมู่เดียวกันอีก
ครับ
นี่แหละ มันที่เกี่ยวโยงกัน
โอ้ฝันเห็นแต่ไทบ้านเดียวกัน
ครับถามอายุสิเป๊ะเลย
ครับ
แต่ว่าแม่หนูก็ว่าท่านได้รู้อายุเพิ่น ครับ หลังจากนั้นปุ๊บ ฝันเห็นแม่หนูแล้วก็ฝันไปอีก ฝันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ฝันปุ๊บไป ต่อไปอีกเพิ่นว่าผัวเพิ่นตายแล้วสองคน
ครับ
ผัวตายสองคน บัดนี้เพิ่นก็สิมาเอาเฮาเป็นผัว
ในฝัน
ในฝัน บอกว่าห้วยบ่ได้หรอกว่าซั่น เจ้าเป็นพี่นางข่อยว่าซั่นนี่ <laughs> ครับด้วยวาจั่งซี่
ในข้อที่จริงก็เป็นพี่นางอีหลีบ่ครับ
คือ ครับ แต่ว่าเป็นอีหลีเด้ครับเป็นอีหลี ว่าเป็นพี่เอี้ยว่าพี่เอี้ยนี่แหละพี่เอี้ย ครับ บ่ได้ว่าซั่นนี่ ครับเป็นพี่เอี้ย บาดนี้ แต่ว่าในหน้าตานี่ บ่แม่นเพิ่น บ่แม่นพี่นางเฮา
ครับ
ครับบ่เป็นพี่นางบ่แม่นเอี้ยในหน้าตา ครับ สิเป็นหน้าผู้อื่น เพิ่นบอกว่า ว่าเจ้ามีผัวจักคนมีสองคน เอาผัวเจ้าไปไสผัวตายหมดแล้ว ตายถึงสองคนเพิ่นว่า
เอาพี่น้องก็ช่วยกันตีฟังแล้วก็ตีไปนำกันเด้อครับ
ครับ ครับ แล้วก็ บาดนี้ ลูกสาวเพิ่นมาเด้บัดนี้ลูกสาวเพิ่นมาหา ลูกสาวจังได๋แต่งตัว ใส่ชุดไทย ใส่ชุดไทยมาโอ้ยงามปานนางฟ้าคนนี้ ครับลูกสาวเพิ่นเข้ามาเมื่อคืน ไปลูกสาวเข้ามาบัดนี้ เขาเจ้าแซ่เขาใส่ปัวพร้าว คือปัวพร้าวนี่เพิ่นไปแซ่เขาไว้
ครับ
ใส่ปัวพร้าวคือเฮาสิเผาเขาขะเลาะเขาหลามนะ
โอ้
คือสิเผาข้าวหลามมันล่ะ
ได้ข้าวสารบ่ครับ
ข้าวสารแซ่ไว้สิเผาข้าวหลาม ว่าเขานี่เป็นข้าวใหม่ บ่นข้าวเก่าดิข้าวใหม่
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าเว้ยใส่ดูกินน้ำเบิ่งดูว่าซั่นเด้
อืม
ก็เลยเอาน้ำกับปัวพร้าวแล้วมากิน ครับ
โอ้ได้กิน
ได้กิน ครับ พอได้กิน ก็เลยกินน้ำมะพร้าว กินน้ำแซ่เข้ามา แต่ว่าบ่ได้กินข้าว
อืม
เพราะว่าอาจารย์บ่กินข้าวอยู่แล้ว
จ้ะ
พออาจารย์ว่างวดที่แล้วนี่คันหวยปู8ศอกแตกบนแตกล่างอาจารย์ก็สิอดต่อ
อืม
ก็เลยได้อดข้าวต่อ ครับ เพราะมันแตกบนแตกล่างนี่ มื้อคืนก็เลยบ่ได้กินข้าว ก็เลยได้กินแต่น้ำครับ บัดนี้ในความฝันตรงนี้กับย้อนความฝัน ตรงที่อาจารย์ก็เคยอดข้าวคือเก่า พอตอนนั้นได้ปั้นขี้เหล้าโทดิ
ครับ
หวยออก5 5 519จำได้เลย519นี่เอาไปเสี่ยง 1 159ปั้นขี้เหล้าโทปั้นเขาคักๆเลย
ครับ
บาดนี้ไปเทใส่แก้ว ห่วยมันสิกินได้บ่มันคือคุณแท้บ่ทันโดนใสจริงๆเด้โอ้ยจังซี่ข่อยกินได้อยู่เอามาข่อยสิกินว่าซั่น
ครับ
<laughs> ก็เลยได้กิน มันก็เลยแตก3ตัวเด้งวดนั้น นั่นล่ะแต่งวดนี้อาจารย์ก็มั่นใจครับเพราะว่าหยังคันอาจารย์ฝันถึงภริยาเจ้านี่คือสุดยอด เพราะงวด00617ก็คือหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน บัดนี้งวดไอ้169นี่หลวงตามหาบัว169คือหลวงตามหาบัวคือหอแล้วไปกราบ พระอริยเจ้ามันเงือกขึ้นมา เพิ่นเป็นหลวงตามหาบัว บัดนี้พระองค์นั้นว่าเอ้าตาผ้าขาวทำไมถึง ตาผ้าขาวเขาทำไมถึงไอ้เหาะได้ หลวงตาบอกวางเด้ เขาคนมีบุญเขาจะช่วยคนทั้งโลก บาดนี้ไปพุ่นไปดนย่อจังว่าได้ไปเห็นเจดีย์หลวงตามหาบัวได้ไปสั่งกันละ มันมีที่ไปที่มา ครับแล้วงวดนั้นออก58
ครับ
ข้างล่างออก58ปีใหม่ดิ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยล่ะปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อาจารย์เขามาบอกว่าให้ของขวัญปีใหม่ลูกๆหลานๆผู้ใดก็เขียนไป5885ของขวัญปีใหม่เด้อพูดล่ะ ครับมันคักกะตีในนิมิตที่เสียงที่อาจารย์ได้เสียง อาจารย์ได้เสียงหวยอยู่3หาง104
104
7 741เฮ้ย0041ที่เสียง041
041ครับ
041แล้วก็741
041 741
ครับแล้วก็มา07
แล้วก็07เทียบไปเสี่ยงมันออกไป
ครับ ครับที่เมื่อเสียงเท่านี้
เสียงสามชุดนี่มื้อ
ครับ
เสียง3 ชุดเมื่อคืน
คืนนี่ จ้า
ครับ
บัดนี้ในเขาความฝันกับโปบักเผานี่จังได้ก็เป็นศูนย์
แม่น
<coughs> ผู้หญิง ที่สิมา เอาอาจารย์นี่เป็นสามีนี่ ก็เป็นสี่ แต่เอาลูกสาวเขามานี่ เป็นหนึ่ง
อืม
ครับเป็นหนึ่งคือตัวนี้เป็นหนึ่ง ครับเป็นหนึ่งเลยล่ะ
ก็คิดว่าเลขที่เสี่ยงนี่เข้าแล้วบ่อาจารย์
ครับสามหางนี่จังได้กับเขาแล้ว คันฝันจังซี่
อันฝันจังซี่มันเข้าคันมันสุเทียวันบ่พลาดมันบ่อาจารย์
แต่เก่า
บ่พลาดครับคันฝันจังซี่บ่พลาด ว่าหวย ปู่แปดศอกพอขอเพิ่นปู่แปดศอกเอ้ยมื้อนี้ผู้ขาได้มานอนอยู่บ้านพ่อสอพ่อนวลเด้อให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อคันหวยสิออกอยู่นี่ก็ให้ผู้ขาได้กินนั่นกินนี่เด้อเอานั่นเอานี่มาให้ผู้ขาเด้อ บอกเพิ่น
ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่ก็
นั่น บ้านเลขที่เท่าไหร่แม่นวล
142เด้อ
142
อุ้ย142บ้านเลขที่แม่นวลสอผ้าโชค142เด้อพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้ หุ้ย
เข้ากันพอดี
เคยไปนอนใส่เขาดิ ครับงวดนั้นไปนอนไปงวดนั้นไปนอนนั่น อยู่กาฬสินธุ์บ้านแม่เพิ่น แม่ท่องอยู่กาฬสินธุ์ บ้านเลขที่
เขียนลงหน่อยบ้านเลขที่
53บ้านเลขที่เพิ่น553ทับ ช่วงนั้น
ใช่เบิ่ง
บ้านเลขที่เพิ่นช่วงนั้นมันออกทั้งบนทั้งล่าง91ทับ91นี่ บ้านเลขที่เพิ่นอยู่หั่น
ออกทั้งบนทั้งล่างเล่นบ่ครับ
ครับออกทั้งบนทั้งล่างเลยไปนอนหั่นไปนอนมื้อแรกเลย เพิ่นโทรมาอาจารย์สมหวัง อัน ได้ตัวใดห้วยอีแม่ฝันเมื่อคืนอีแม่ซื้อบ้านเลขที่แม่รถได้ว่าซั่นซื้อรถจังได๋ก็ซื้อถือคักๆพอมันฝันดีเด้อให้เพิ่นเลยไปซื้อบ้านเลขที่งวดนั้นเพิ่นก็ถือ ครับ บาดนี้มานอนบ้านพ่อสอมาเกี่ยวกับที่ว่าเฮาเสียงหวยบ้านเลขที่กับตัวนี้ตัวเดียวกัน กับ ที่ ปู่แปดศอกเพิ่นมาหายามมื้อคืน เพราะว่าฝันคืนนั้นอาจารย์ก็ฝัน ฝันก็จังค่อยมาตี014นี่ พอฝันเกี่ยว
ครับ
ฝันเกี่ยวก็ได้มาตีเอา
ครับอาจารย์เดี๋ยวก็เอาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งตัวว่าตัวเลขที่เฮาได้มันมีตัวใดแน่อธิบายให้พี่น้องเพิ่นฟังนำครับ
ครับ ครับ ครับพ่อพี่น้องเด้อครับ นี่คือเมื่อคืนอาจารย์ได้ไปเสี่ยง ให้พ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคนเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลพออาจารย์นี่กำลังสั่งให้ปู่แปดศอก ที่ ถนนหนทางขึ้นสวรรค์อยู่ที่วัดป่าสัตธรรม ตำบลดงหมอทอง อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครคือตำหนักปู่แปดศอกอาจารย์กสีไปบวงสรวงอยู่หันเพิ่นมาบอกก็คือวันที่12บวงสรวงเหมือนเดิม
อันนี้
คือหวยตรงนี้ก็ล้อกับหวยปู่แปดศอกอีกเด้อ วันที่12ครับ เพราะว่าเฮาสิได้บวงสรวง ปู่แปดศอก กับฝากบุญฝากกุศลกับพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคน
อาจารย์เสี่ยงตัวใดกว่าค่ะชี้ให้เพิ่นเบิ่ง
อาจารย์เสียง041
จ้า
741แล้วก็07
ที่เสี่ยง
ครับ ที่อาจารย์เสี่ยงนี่07เอาขีดไปเนี่ยขีดไปเนี่ยนู่นที่เสี่ยงนี่
อันนี้คือก็ได้เขียนแล้ว
ครับ ครับ07ที่เสี่ยงเมื่อคืนนี่เสี่ยงอยู่3หาง ในนิมิตในฝันว่าอาจารย์ได้กินน่ะ
อันนี้บ่
อาจารย์ได้กินน้ำมาเขาครับ อาจารย์ได้กินน้ำมาเขาอาจารย์มั่นใจเลยเพราะว่าถ้าได้กินพวกนี้ จังได้ก็อยู่นี่
กินน้ำเศร้าเข่าอยู่ในกระโปงบักพร้าว
กินน้ำเศร้าเขาอยู่ในกระโปงบักเผา เพิ่นสิเอาไปเผาเป็นข้าวหลาม เพิ่นว่าท่านได้เผา
อาจารย์เลยซีมเบิ่งน้ำมัน
ก็เลยซื้อเบิ่งน้ำก่อน <laughs> เพิ่นว่าเขาไหมดิ
เขาไหม
เขาไหม
ครับ แต่ว่าพี่น้อง FC ก็ผู้ใดเสียไปเสี่ยงเพื่อนบ้านมือนี้ก็ได้เด้อครับเพราะว่ามันเคยเป็นครับ
ครับ ครับ
เคยเข้าคือกันครับ
ครับ อันนี้เป็นบ้านเลขที่ของพศแม่นวลเด้อ
ครับ
142ครับพ่อพี่น้องบ้านนี้ตรงที่69นี่
ครับ
อาจารย์ได้ยกมือไหว้ หลวงปู่พิบูล
ครับอาจารย์ก็เลยตีมาให้นำ
ก็เลยตีให้69ครับพอยกมือไหว้เพิ่นเด้
ครับ
ครับหลวงปู่พิบูลเพิ่นมายืนอยู่หน้า
อาจารย์เป็น6
ครับผมเป็น6 ปู่เป็น 9ครับ
ผู้เป็น 9 ครับ
เพราะว่างวดหลวงตามหาบัวหอไปกราบภริยาเจ้า ช่วงหอไปกราบก็เลยตีเจ้าของเป็น6หลวงตาเป็น9มันก็เลยออก69
ครับอันนี้ก็คือกันเนาะ
ครับ ครับผมอันนี้ก็คือกัน บาดนี้พ่อยางกาบอกว่าเขาเสียกมาให้มันเลยออก169นะ <laughs> เขาเสียกมาให้เสียกผูกข้อบอกซะเลย
ครับ อันนี้ออก 3 ตัวเนาะออก3 ตัวแตกครับ
ออก3 ตัว ครับ นั่นแหละ
แต่ที่ฝันเมื่อคืนนี้บ่ได้กราบมีตั้งแต่ยกมือไหว้
บ่ได้กราบครับมีแต่ยกมือไหวนั่งยกมือไหวครับ
จ้ะ
ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ ข้าน้อยกราบนมัสการ
ครับ
กับหลวงปู่นะแต่บ่ได้ก้มกราบเพิ่นมีแต่ยกมือไหวนั่งนำเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ยืนเพิ่นบ่ได้นั่ง
ครับ
จ้ะ
ครับ